สวัสดีครับ ผมพ่อค้าจรัญสิบสามนะครับ อ่าสำหรับผมนะครับในความคิดของผมนะการกินบ๊วยใส่บ๊วยใส่น้ำตาลสดหรือว่าใส่เอ่อมิกเพื่อช่วยให้มันแบบกินง่ายขึ้นหรือกินอร่อยขึ้นอย่างเงี้ย มันไม่ได้แปลว่า เราอ่อนหรือว่าเราหัดกินนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปอายที่แบบว่าเฮ้ยกูกินแบบนี้กูอะไรแบบนี้มันไม่เกี่ยวนะ แล้วคนที่กิน ใส่แค่โค้กกับยาอย่างเดียวอย่างเงี้ยก็อย่าไปอย่าไปมองว่าแบบอู้กินเป็นเด็กเลยใส่บ๊วยใส่อะไร คือที่ร้านผมก็มีบ๊วยขายครับแล้วก็คือผมก็จะแนะนำเลยว่าใส่บ๊วยก็ดีนะถ้าเกิดเราชอบแบบเค็มๆหน่อยมันจะกินง่ายมันจะทำให้ มันไม่ได้กินง่ายคือมันอร่อยอ่ามันบางคนชอบบางคนไม่ชอบเราไม่ได้ว่าอะไร แต่คือ ผมไปเห็นแบบว่าบางวงบางที่แบบ ให้ใส่บ๊วยด้วยใส่อะไรด้วยเอาหัดกินอู้เด็กหัดกินเดี๋ยวมีคนมาเหยียดเนี่ยมึงนี่เลยต้นตำรับนั่นเลยต้นตำรับมัน มันพูดยากนะต้นตำรับอ่ะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าใครต้มกินคนแรกใช่ไหม ขนาดผมยังไม่รู้เลยผมก็ศึกษานะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนต้มกินคนแรก คือจะมาบอกว่าภาคใต้เป็นต้นตำรับ อันนี้เราก็ไม่รู้ถูกป่ะบางทีคนที่กินคนแรกเขาอาจจะ ไปเอามาจากคนมามาเลก็ได้ มาเลอาจจะเป็นต้นตำรับก็ได้ หรือว่าชาวสวนในกรุงเทพเขาอาจจะกินมาก่อนก็ได้ต้มกินอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นต้นตำรับแล้วเราก็ไม่รู้ไม่รู้หรอกว่าใครอ่อนใครเก่ง ไม่มีการแบบว่า เออ กินเยอะเท่ากับเก่งกินน้อยเท่ากับอ่อน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับ คือเราอย่าไป เหยียดกันอย่าไป แบบเหมือน โชว์อวดว่าเราสรรพคุณในตัวเราอะไรเงี้ย เพราะว่าเราชอบในสิ่งเดียวกันเราชอบในอุดมคติเดียวกัน มันถูกกฎหมายมาเพื่อพวกเราแล้วเราก็กินกันแนะนำกันไปเรื่อยๆแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนสูตร อ่าแต่ช่วงนี้ก็โควิดระบาดหนักก็อย่าเพิ่งไปแลกเปลี่ยนกันมากเดี๋ยวจะติดโควิด ก็นั่นแหละครับก็ผมเห็นเนี่ยบางคอมเมนต์แบบว่าโอ้เพิ่งหัดกินทำเป็นมาสอน โอ้เพิ่ง นี่มึงต้องมาเจอนี่เลยต้นตำรับ ต้นตำรับมันคือ มันไม่มีหรอกต้นตำรับมันมีคนต้มคนแรกอ่ะคุณรู้ไหมว่าใครแล้วรู้ไหมว่ายาตัวแรกอ่ะที่เขาผสมอ่ะคือยาอะไร หืม ถ้าคุณมาบอกว่าโอ้ยเนี่ยต้นตำรับแล้วผมเห็นคุณใส่ฝาแดงนี่ผมตีมือเลยนะ <laughs> อ่าไหนเพื่อนเพื่อนลองลองคอมเมนต์มาว่า ยาตัวไหนคือตัวแรกเลยที่เขาเอามาผสมคือในใจผมผมมีอยู่แล้วในใจผมผมมีอยู่แล้วผม ผมคิดว่าน่าจะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่